ไปหน้าฉันนะคะ แล้วกดปุ่มเหรียญสีทองด้านบนค่ะ จะมีคำว่าเชิญและมีคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็เชิญไปทำโซเชียลต่างๆค่ะ
ค่ะหลังจากเราเชิญเพื่อนแล้วนะคะ กดเข้าไปค่ะจะเห็นลิงก์เรานะคะ กดคัดลอกลิงก์จ้ะมีคัดลอกลิงก์ไหม เสร็จแล้วเราก็ให้เพื่อนดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ให้เพื่อนกดเข้าไปใน TikTok ค่ะ agree ไปเลยค่ะ แล้วก็ skip ข้างล่างค่ะ คราวนี้เข้าไปตรงฉันค่ะ ตรงฉันก่อนนะคะ แล้วไป sign up ค่ะ ค่ะ สมัครด้วยอะไรแล้วแต่เลยค่ะ ให้ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะเปลี่ยน username นะคะ เพื่อนสมัครเรียบร้อยนะคะ เข้าไปที่ฉันอีกรอบค่ะ ไปกดไปตรงที่สีทองค่ะ ข้างบนค่ะ เดินการต่อค่ะ แล้วก็เดี๋ยวได้เงินหมื่นแต้มก่อนนะ กดหน้าเชิญค่ะ ค่ะ ให้เพื่อนคัดลอกลิงก์ของเรานะคะ เมื่อเพื่อนมาตรงหน้าที่จะเชิญเพื่อนอีกนะคะ ให้เลื่อนลงไปข้างล่างค่ะ แล้วก็กดวางลิงก์เราเลยค่ะ กด paste เลยค่ะ กดแล้ว paste ค่ะ เรียบร้อย ได้เงินแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูที่หน้าเรานะ
เพื่อนก็ได้เงินแล้วนะคะ มาดูนะคะ เราก็ได้เงินค่ะ เพิ่ม 10 บาทค่ะ1คน คราวนี้มันมี mission ให้ต้องทำครบ 2 คนถึงจะได้ 300 บาทนะคะ แล้วมีการดูวิดีโอเราดูครบไปแล้วนะคะ เนี่ยมีเชิญเพื่อนเราก็เชิญเพื่อนครบ 2 คนปุ๊บ กลับมาดูใหม่เลยนะคะ ได้ 300 บาทจริงๆค่ะ ต้องหาคนที่ยังไม่เคยเล่น TikTok นะคะ วันนี้เราไปหามานะคะ ได้ 2 คนนี้ค่ะ แล้วเขาครั้งแรกจะได้คนละ 10 บาทก่อนค่ะ แล้วพอครบ mission เขารอเขาประมวลผลสักพักหนึ่งค่ะ เขาก็จะโอนให้ 300 เลยค่ะ ซึ่งวิธีการถอนเงินนั้นเราได้สอนไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้าไปตามดูได้เลยจ้า ง่ายไหม วันนี้จะพาไปดูวิธีถอนเงินจากบัญชี TikTok นะคะ เล่น TikTok มาเนี่ยนะคะ เข้า TikTok เข้าตรงปุ่มสีทองข้างบนนะคะ เนี่ยเราเล่นไปเราเชิญเพื่อนไปนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นเชิญทีได้ตั้ง120 บาท แล้วเพื่อนคนนี้นะเขาดูครบ 3 วันได้อีก100 บาทเลยนะคะ แล้วเขาดูครบ 7 วันได้อีก วันนี้เราเปิดมาดูโอ้โหได้อีก160 บาทอะ คือถือว่าดีนะ แรกๆได้แค่ทีละ10 บาทเองนะคะ เชิญเพื่อนนะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็กดตอนนี้ เบิกเนี่ยมันกดถอนได้แค่ทีละ120นะที่สูงสุดตอนนี้นะคะ แล้วกดไป ครั้งแรกมี error ไม่เป็นไร กด back กลับไปนะคะ กดอีกรอบนึงกดถอนเลย คราวนี้เราสมัคร True Money Wallet ไปแล้วนะ เราก็กดถอนได้เลย มันก็จะโอนเงินไปที่ True Money Wallet เลยสำเร็จแล้วนะคะ คราวนี้มันก็ยังเหลือเงินอยู่เนาะ44 บาท อยากจะถอนอีกก็ได้นะคะ แต่ว่าเก็บไว้ใช้ก็ได้นะคะ เผื่อซื้อเหรียญซื้ออะไรในนี้ซื้อของในนี้ก็ได้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มันถอนได้นะคะ สูงสุดถึง 120 แต่ว่าเรามีเงินแค่ 44 บาท เก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ เราเช็คซิว่าใน True Money Wallet เนี่ย เงินเข้าจริงไหมนะคะ กดเข้าเลยไปดูในแอปนะคะ เย่ในเราเชิญเพื่อนมานะเนี่ยแต่493 บาทแล้วนะ ดูวิดีโอด้วยเชิญเพื่อนด้วยนะ แต่เชิญเพื่อนได้เงินเยอะสุดเลยนะ ช่วงนี้รีบๆเชิญ